สวัสดีครับผม BOOMz Crayfish นะครับวันนี้ จะมารีวิวตัวกุ้งโกดตัวเมียฝ้านะครับดูยังไงฝ้า นี่ครับนี่คือตัวเมียนะครับสังเกตนะครับ ก็ที่ร่องนะครับไม่มีแล้วก็ขา3นะครับตรงขา3มัน จะมีรูเห็นไหมครับเนี่ยผมซูมให้พอดีนิ้วถือกล้องอยู่นั่นนะครับตรงกลางครับจะมีรูซึ่งฝ้าเราจะดูที่หางครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือฝ้าของกุ้งนะครับเป็นเม็ดข้างที่หางใสๆระยางดูตรงไหนนะครับระยางก็คือดูที่นั่นครับใต้ท้องที่ครีบด้านบนนะครับข้างในที่ว่าเป็นริ้วเป็นริ้วครับมันจะมีเม็ดฝ้า มันจะเริ่มจากที่หางหางตรงนี้นะครับแล้วขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนใกล้จะขับไข่ นะครับก็ ตัวฝ้าขาวๆเนี่ยครับจะขึ้นไปเรื่อยๆระยางนะครับตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆสังเกตที่ริ้วๆข้างในครับจะเป็นเริ่มมีฝ้านะครับบางๆนี่ครับที่ริ้ว จนถึงตัวตุ่มนะครับแล้วก็ไม่กี่วันก็กุ้งก็เริ่มขับไข่นะครับก็ ที่ ขาชุดขาสามนะครับจะเป็นสีขาวๆข้างใน นี่นะครับ การดูฝ้า นี่คือตัวเมียนะครับที่ฝ้ามาหนาค่อนข้างหนานะครับ ก็ตัวนี้ก็จับผสมก็ เตรียมนะครับ ถังมืดเลยนะครับตัวนี้ นี่คือหนาแล้วก็ตัวปกตินะครับ โอเคครับมาต่อนะครับอันนี้คือตัวเมียนะครับที่ปกติ ซึ่งไม่มีฝ้านะครับเราก็ดูที่หางนะครับจับดูที่หาง ไม่มีนะครับไม่มีขุ่นขาวขุ่นด้านในระยางก็ข้างในนะครับก็ ไม่มีใสๆนะครับ นี่อันนี้คือตัวปกติที่ ไม่มีฝ้า แล้วก็ ส่วนตัวที่มีฝ้า อันนี้คือตัวที่มีฝ้า ชัดเจนนะครับก็ลักษณะการดูฝ้ากุ้งโกดนะครับกุ้งสวยงาม ฝ้าหนาๆแบบนี้ครับจับผสมสัก2ครั้งก็อยู่แล้วครับ นี่นะครับก็จากคลิปนะครับที่ลูกค้าต้องการให้รีวิวนะครับดูฝ้ายังไง สังเกตที่หางนะครับขุ่นขาวๆเยอะๆแล้วก็ไล่ไปด้านบนนะครับระยาง ระยางนะครับ ก็ตรงที่ริ้วๆเนี่ยครับ จับขึ้นไป โอเคนะครับ ก็ฝากแฟนเพจนะครับ BOOMz Crayfish แล้วก็ กด Subscribe นะครับ YouTube BOOMz Channel ด้วยนะครับ ก็อัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับ การเลี้ยงกุ้งเคฟิช นี่กุ้งโกสนะครับ อันนี้ขนาด 2.6 นิ้วครับ ก็ ฟามาหนาแล้วครับ ไซส์ที่แนะนำนะครับ ก็ สัก 3 นิ้วครับ ผสม ได้ลูกปริมาณที่โอเคเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ